สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็อยู่กับช่อง
ไอมอน
ค่ะเด็กๆวันนี้เป็นวันอะไรเอ่ย
ค่ะ
วันที่
ฮาโลวีน
วันที่สามสิบเอ็ดตุลาคม ก็คือเป็นวันฮาโลวีน ฮาโลวีนนี่คือหมายถึงอะไรเด็กๆรู้ไหม
ผีปล่อยผี
วันปล่อยผี แล้วคืนนี้เรานอนเนี่ยเราจะเจอผีกันไหมอะ
ไม่เจอ
ทำไมอะ
นอกจากเรานอนตั้งแต่หนึ่งทุ่ม
จริงเหรอ แต่ว่านี่วันนี้เป็นอุ้ยตอนนี้ทุ่มกว่าแล้วเนี่ยหมิง
เออจริงด้วย
เออทำไงดีอะแล้วน้องคิดว่าน้องจะเจอผีไหมคะ ไม่รู้ <laughs> ก็คือวันนี้เราอยู่กันที่บ้านยายนะ อ่า เราอยู่บ้านยายก็คือเขาจะจัดกิจกรรมวันฮาโลวีนให้กับเด็กๆ แล้วก็มีกิจกรรมทำมีของรางวัลแจก มีอาหารการกิน ซึ่งผู้ใหญ่หลาย ๆ ท่านก็ร่วมกันจัดกิจกรรมนี้ขึ้นมา เดี๋ยวเราจะพาไปดูกิจกรรมด้านในกัน เดี๋ยวให้ให้กิฟกับอาหมิงอธิบายว่าเขาเล่นอะไรกันอยู่ อันนี้เราเพิ่งมาถึง
Okay.
ตอนนี้เขาเล่นลิงชิงบอลกันอยู่นะครับ
อ่ะ เล่นลิงซิงบอลเหรอ
ตอนนี้เขาเล่นลิงชิงบอล
อันนี้เขาเรียกกิจกรรมอะไรอ่ะทำอะไรอ่ะลูก อธิบายให้ท่านผู้ชมฟังหน่อย
หนูก็ไม่รู้ค่ะ หนูเพิ่งเข้ามา
คือ คือเสียงจะดังนิดนึงนะ เพราะว่าเด็กเยอะ เด็กเยอะมาก เอาลูกบอลโดนขาแล้ว
หันไปดูสิ
ชื่ออะไรครับ
อาหมิง
ชื่ออะไรครับ
ชอบ
อันนี้เขาเล่นกิจกรรมอยู่นะครับ
นี่เดี๋ยวพาไปดูโครงกระดูกเดี๋ยวพาไปดูผีก่อน
ไปห้องกระดูก
อ่ะเด็กๆนำเที่ยวเลยครับ
ห้องกระดูก
ดูดูย่าเลยดูย่า เฮ้ยมือใครมือใครมือใคร
ไม่ใช่นะครับ
อันนี้ อันนี้ถ้ามาอยู่มืดๆอ่ะ อยู่คนเดียวนี่ก็หลอนกันนะเนี่ย หลอนนะหมิง มีมงมีมีดด้วยดูสิ แล้วก็มีซุ้มมีฮาโลวีนเนี่ยมีฟักทอง นี่ดูคนนี้แต่งหน้ามานี่เลยลูกหนู
ไหนขอสัมภาษณ์นะครับ ชื่ออะไรครับผม
ชื่ออะไรครับ
แซคครับ
ชื่อแซกอยู่ชั้นปอะไรครับ
ปสี่
เรียนที่ไหนครับ
เปโต
ชอบกินข้าวอะไรครับ ชอบดูหนังเรื่องอะไร แปรงสีแปรงแปรงฟันยี่ห้อสีอะไร
ทองเอก สีเขียว
<laughs> โอเคนะ
ขนาดนั้นก็ได้
โอเคครับผม
เดี๋ยวเราพาไปดูอาหารหน่อยว่ามีอะไรบ้าง
ได้เลยครับ
เอ๊ะอันนี้ก็จะเป็นขนมไว้แจกเด็กๆนะคะ
เอาไว้เด็กเด็กคนที่เล่นกิจกรรมกัน
ใช่ เอาไว้แจกเด็กๆตอนทำกิจกรรมนะคะ
ครับ
ผมก็จะไปเล่น มีกิจกรรมตรงนี้ที่เขาให้โยนบอลบอลลงตะกร้า
ครับ
อันนี้เขากำลังจะสาธิตวิธีการ วิธีการคือแบบว่าไม่ใช้มือปกติเราใช้มือส่งลูกโป่งใช่ไหมแต่เขาจะใช้คออะ แค่นี้ใครครับ
น้องเกต Channel
นี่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 ดารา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 ไม่คุยด้วย ไปดูกับข้าวไปดูกับข้าว
ไหนครับพาพาไปดูหน่อยครับ
ไก่ แล้วก็ผัด
ผัดอะไรบ้างครับ อันนี้คืออะไรน้ำมันเอาทางนี้เหรอฮะ
ไม่คือไม่ได้ยินหรอกเสียงเพลงดัง โชว์หน่อยเต้นโชว์เต้นโชว์คิดเต้นโชว์ดิ
ก็คือเขาก็จะใครที่มางานเขาก็จะทยอยเอาของมากินกันร่วมกันนะครับผม
ใช่ใช่ค่ะ เดี๋ยวเราจะให้ดูบรรยากาศ
อะไรครับลูก แล้วก็เดี๋ยวตอนนี้ครับเดี๋ยวเราก็กินกันก่อนให้เรียบร้อยเนาะก็เดี๋ยวเขาจะทำกิจกรรมนะครับ
เฟรม ไม่ใช่หรอกเฟรมมานั่งหมดอะขาก็ไม่ติดหรอก
อันนี้เล่นเกมส้มหยุดอยู่นะครับ อ้าวส้มหยุดที่ใคร หยุดไหม อ้าว เหมือนโดนจับยัดเลยเนี่ย รู้สึกรู้สึกไงครับรู้สึกไงครับ เป็นเกมเป็นเกม ไปเล่นต่อไปเล่น โอ้ผิดพลาดบางอย่างออกออกบางอย่างเนี่ย
ยัง
ยังเหรอ <laughs> สนุกไหมครับ <laughs> สนุกนะ
เพื่อนที่ไม่อยู่ตรงกลางเอาไปนั่งไปนั่งตรงโน้นเดี๋ยวเรามีบท
อันนี้ก็เป็นเกมส้มหยุดนะครับก็เป็น เหมือนเก้าอี้คล้ายๆเก้าอี้ดนตรีเพลงหยุดส้มหยุดที่ใครก็คนนั้นออกนะครับ
เด็กๆชูมือใครอยู่ตรงกลางชูมือขึ้น เออ คนที่อยู่ตรงกลางอ่ะรอดไอ้คนที่อยู่ด้านนอกเดี๋ยวเต้นให้เพื่อนดู
อ้าว
เอาเพื่อนรอบนอกแล้วเพื่อนที่อยู่ด้านนอกเต้น
เอ้ย นี่นี่นี่ โอ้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 เร็วมากอย่าทำใช้มือห้ามใช้มือ ออก้าออก้าออก้า ออก้าไม่ยอมออก้าไม่ยอมมอง
ฝากกดติดตามช่อง Oilmonz Channel ด้วยนะคะขอบคุณค่ะ
ครับ ไม่รู้ตัวไม่รู้ โอ้โห จะบอกว่า ลงมือ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ที่ กั้นหายใจแล้วหนีบแน่นๆ
โอเคไหม โอเคเปล่าเด็กเข้าใจไหม เด็กๆเข้าใจไหมโอเคนะ
เก็บเก็บ Headshot ขอภาพ slow motion หน่อย
อ้ายบ่อยากเชื่อสายตา ว่าภาพตรงหน้าสิเป็นความจริง
หมิงไม่ส่งเสียงบอกป้าก่อนว่าจะทำ ดูสภาพผมเละซะแล้วนะฮะ ดูเด็กๆเล่นซะเละแล้วนะครับ
ขาวขาวไหมครับ ดูตัวดู ดูตัวหนู ที่เราเราเล่นกันส่งแป้งใช่ไหม
อ๋อ นี่ส่งแป้งหรือว่าไปวิ่งลงถังแป้งมาเนี่ย
ค่ะครับส่งแป้ง
ส่งแล้วฮะ
ใช่
นี่ส่งขนาดนี้แล้วก็ลงถัง
แล้วก็ถอดเสื้อเพราะว่ากลัวเสื้อเลอะ
อ๋อโซเซอร์เลยนะครับผม เดี๋ยวกลับไปนี่คือไม่ต้องอาบน้ำแล้ว ทาแป้งเข้าไปนอนได้เลย
ใช่เพราะว่าเราขาวจ้วยแล้วครับ
โอเค เดี๋ยวมีกิจกรรมอยู่ไหมเนี่ย
นี่
โอ้โห โอเค เดี๋ยวเราไปเริ่มกิจกรรม
ตอนนี้เราก็ได้ลูกโป่งมาแล้วนะคนละหนึ่งใบ
ครับ โอเคครับ
เขาก็บอกว่าให้เราปล่อยลมนะเราก็จะปล่อยลมกันแล้วว่าดูแล้วว่าผมจะเป่าลมได้เท่าไหร่นะครับ
ครับผม ไหนไหนระวังระเบิดนะเนี่ยหมิงกลัว
ไปลม
อ๋อปล่อยกระเป๋าก่อนเป่าก่อนค่อยปล่อย
เขาบอกให้ปล่อยก่อนนะเอาไปไปฟุ้งเลยครับ ปล่อยปล่อยเราเป่าได้แค่นี้นะ
ทุกคนครับเรามาดูวินาทีลูกโป่งระเบิดนะครับ <laughs> เฮดช็อต ปากผมแตก หมิงไปเลยลุย เกตเกตละเกตอีกเกตละเกตอีก เอาหมิงไปเลย ไปเลยไปเลยเอาหมิงไปไหนอะหมิง
ตัวอะไรอ่ะ ตัวอะไรเย็นๆน่ะ
มันเย็นหรือเปล่า เฮ้ย
แข็งหรือเปล่าลูก ตัวอะไรอ่ะ
อะไรล่ะ
ตัวอะไรด้วยเห็นป่ะมีตัวติ๊กด้วย
ตัวอะไร
ใจเย็นๆตั้งสติพี่ลิลลี่
แล้วมีตัวสัตว์ประหลาดจริงๆด้วย
เฮ้ยอะไรอ่ะ
มันเป็นเชือกเฉย
ไส้เดือน
ไอเลน ยังยังเจ๊เมื่อกี้เราเจอตัวอะไรกัน
มันไม่มี
เอ้าใจเย็นๆเจ๊
แล้วหนูถอดเสื้อทำไมอะลูก
เพราะว่าตอนเมื่อกี้เล่นแป้งมา
อ๋อ เป็นไงบ้างวันนี้สนุกไหม
สนุกแล้วได้ขนมฟรีด้วย
ชอบไหมเด็ก
ชอบไหม
ชอบมากเลยค่ะตอนนี้เลยค่ะ
อาหมิง
ของผม
ๆอ่านี่เขาแจกขนมอีก
โอริโอโอริโอโอริโอ
แย่งขนมกันใหญ่เลยอ่ะ
ทุกคนใครจะเอาดีบ้าง มันเริ่มเต็ม
อ่าทุกคนอ่า
พี่เอาให้แล้ว ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้คลิปนี้ด้วยนะคะ บ๊ายบาย